ผลกระทบที่เกิดจากการขนส่งน้ำมันดิบ การขนส่งน้ำมันดิบส่วนใหญ่เป็นการขนส่งทางน้ำ สาเหตุของการรั่วไหลของน้ำมันมักเกิดจากอุบัติเหตุเรือชนกัน หรือเรือชนหินโสโครก ทำให้ปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลมีจำนวนมาก ส่งผลให้พืชน้ำ สัตว์น้ำ และสัตว์ปีก ในบริเวณที่มีน้ำมันกระจายไปถึง เสียชีวิต สิ่งแวดล้อมสกปรก นอกจากนี้ยังมีการรั่วไหลจากแท่นขุดเจาะ จากการล้างทำความสะอาดเรือ จากน้ำมันที่ปนอยู่ในน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์เรือ ที่ปล่อยทิ้งลงสู่แหล่งน้ำ ในการกำจัดคราบน้ำมัน อาจใช้วัสดุดูดซับคราบน้ำมันที่ผิวน้ำ หรือใช้แบคทีเรียช่วยย่อยสลาย ในกระบวนการกำจัดคราบน้ำมันและปรับปรุงสภาพแวดล้อม ต้องใช้ทุนทรัพย์ที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นผู้รับผิดชอบ จึงควรเป็นบริษัทที่ประกอบการขนส่งน้ำมัน บริษัทผู้ผลิตและรัฐบาล ซึ่งนอกจากจะมีทุนทรัพย์แล้ว ยังต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในฐานะประชาชน ก็สามารถช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมัน และของเสียในน้ำได้ โดยไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งน้ำใช้ที่เกิดจากการซักล้างเครื่องใช้ในการอุปโภคบริโภค ลงในแม่น้ำลำคลองและทะเลเป็นต้น การป้องกันน้ำมันรั่ว บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สำหรับประเทศไทยบริษัท จะต้องมีแผนรองรับเพื่อแก้ไขและเผชิญเหตุต่างๆ และมีการทบทวนซักซ้อมแผนอย่างสม่ำเสมอกับกรมเจ้าท่าและกองทัพเรือไทย โดยก่อนการขุดเจาะในอ่าวไทยต้องดำเนินการโดยมีมาตรการและแผนงานในทุกขั้นตอน ให้มีความปลอดภัยสูงสุด และมีการจัดทำรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ด้วย ส่วนอุปกรณ์ใต้น้ำที่เราเห็นกันบ่อยๆ เรียกว่า Blowout Preventer หรือ BOP ครับ เจ้าตัวนี้จะทำหน้าที่ป้องกันการพุ่งของน้ำมัน ซึ่งปตท.มีการตรวจสอบ BOP เป็นประจำ เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เมื่อถามว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นแล้วจะแก้ไขอย่างไร คุณจิรพงศ์บอกว่า ความปลอดภัยของคนเป็นสิ่งแรกที่ทางบริษัทคำนึงถึง และให้ความช่วยเหลือก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์สำหรับการควบคุมการรั่วไหลของน้ำมัน เช่น สารเคมีที่ช่วยให้น้ำมันสลายตัว โดยร่วมมือกับบริษัทที่ได้รับสัมปทานอื่น ๆ และองค์กรป้องกันและขจัดน้ำมันรั่วไหลในระดับสากล เพื่อการควบคุมและแก้ไขปัญหาด้วย ท้ายที่สุดต้องติดตามผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อม อย่างเช่น คุณภาพน้ำทะเล สิ่งมีชีวิตในทะเล ตะกอน และชดเชยความเสียหายตามความเป็นจริง สำหรับเหตุการณ์นี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นที่ไทยหรือไม่ คุณจิรพงศ์บอกว่าด้วยสภาพแวดล้อมของอ่าวไทยที่มีลักษณะน้ำตื้น ดังนั้นการตรวจสอบและแก้ไขจึงสามารถทำได้ง่าย ซึ่งแตกต่างกับเหตุการณ์น้ำมันรั่วของ BP ที่อยู่ในเขตน้ำลึกถึง 1 กิโลเมตรครึ่งทำให้แก้ไขได้ยาก คุณจิรพงศ์บอกเพิ่มเติมว่า การพัฒนาแหล่งขุดเจาะน้ำมันในไทยจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ และลดการนำเข้าของน้ำมันได้ ด้านชาวบ้านบางกลุ่มที่ไม่อยากให้ปตท.สผ.เข้าไปขุดเจาะบริเวณพื้นที่ทะเลอ่าวไทยที่พวกเขาอาศัยอยู่ คุณจิรพงศ์บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านดีครับ แต่อยากให้มั่นใจว่าปตท.สผ.มีความระมัดระวังอย่างที่สุดในการขุดเจาะน้ำมัน และให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยเป็นอันดับแรก